ฮัลโหล
แชมป์ว่างปะ
แชมป์ว่างครับ
งั้นสองสามวันนี้ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบหน่อยนะ
ฮะ นั่นแหละครับ เป็นเหตุให้ผมกระเด็นออกมาอยู่ตรงนี้ตามลำพังสมใจ ซึ่งเมื่อพูดถึงการอยู่ที่ชอบแล้วแล้วก็ ผมนึกถึงห้าแยกลาดพร้าวขึ้นมาทันที วันนี้ผมจึงหยิบกล้องแล้วออกไปเดินสำรวจสภาพแวดล้อมแถวนี้ ว่าเหมาะกับการอยู่อาศัยอย่างไรบ้าง ไลฟ์สไตล์คนห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยเป็นอย่างไรกัน เพื่อนำข้อมูลกลับไปเสนอคุณผบ.ให้ผ่านอนุมัติให้จงได้ ดังนั้นสายเที่ยวสายถ่ายภาพหรือท่านที่กำลังหาที่อยู่เจ๋งๆ คลิปนี้เหมาะกับท่านเลยครับ ข้อแรกเด่นชัดสุดๆ จริงๆข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยก็จัดว่าเหมาะกับการอยู่อาศัยแล้วล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าที่นี่เดินทางสะดวกมากๆ เพราะว่ามีทั้ง บี ที เอส ทั้งใต้ดินและทางด่วนขึ้นเหนือจดใต้ซ้ายขวาไปได้หมดเลยครับผม แต่ความเจ๋งเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้น ที่นี่มีสวนขนาดใหญ่ เรียกว่าเป็นปอดของชาวกรุง เป็นแหล่งแวะพักผ่อนชั้นดี ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ใกล้ตรงนี้เราจะมาได้บ่อยครั้ง แถมยังมีโซนกีฬาที่หลากหลายเอาไว้ให้ทุกท่านด้วยครับผม เหมาะกับสายออกกำลังกาย สายถ่ายรูป สายชิลยิ่งนัก และเมื่อมองจากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตึกออฟฟิศคอนโด ซึ่งแบบว่าถ้าเราอยู่แถวเนี้ย การถ่ายรูปไปที่ห้องเรานะ มันดูเก๋น่าดูเลยครับผม โอเค กิจกรรมเพื่อสุขภาพ ผ่าน และแน่นอนนะครับ ห้าแยกลาดพร้าว จะไม่พูดถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวกันไม่ได้ สายช็อปถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ผมนี่ช็อปเพลินเลยครับ แต่อย่าลืมช็อปเผื่อทางบ้านด้วยนะครับ รับรองว่าผบ.ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ฮัลโหล ยี่ห้อที่เธอชอบมาเปิดที่นี่แล้วนะ รุ่นใหม่ล่าสุดด้วย ผ่าน นอกจากห้างแล้วนะครับ โซนที่ดูคึกคักอย่างเด่นชัด เห็นจะเป็นโซนแถวตึก S Oasis หรือย่าน Mixed Use ขนาดใหญ่ แหล่งทำงานและไลฟ์สไตล์ ร้านอาหารของกินเนี่ยเพียบครับ รวมไปถึงฟู้ดคอร์ท สตรีทฟู้ด ร้านกาแฟดีๆ ก็มารวมอยู่ตรงนี้ทั้งนั้น ส่วนฝั่งถนนพหลโยธินก็จะเงียบลงมาหน่อย แต่ว่ามีร้านกาแฟเก๋ๆ สงบๆ ตั้งอยู่อีกด้วยนะครับ ส่วนฝั่งคอนโดที่รามไปถึงถนนลาดพร้าว กลางวันถือว่าเงียบ เพราะอาจเป็นโซนที่อยู่อาศัยเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมบอกเลยว่าหลังจากบ่ายแก่ๆเป็นต้นไป ของกินสตรีทฟู้ด ร้านอาหารดีๆ ร้านดังๆ ร้านข้างทาง ร้านลาบ ร้านบะหมี่ ก็พร้อมใจกันมาเปิดเต็มไปหมด รวมไปถึงตลาดอาหารสด อย่างในซอยลาดพร้าวซอยหนึ่งนั้น เป็นซอยที่คึกคักกันมากๆ ดังนั้นนะครับ ย่านนี้ของกินเนี่ยไม่ต้องพูดถึง มี support ทุกระดับทุกประเภทตามความต้องการ เรียกว่ากินวนไม่มีเบื่อแน่นอน ของกินผ่าน ทำเลแถวนี้นะครับ จัดว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะอยู่อาศัยเอง หรือซื้อเพื่อทำกำไร จะปล่อยเช่า หรือขายในอนาคต ผมว่าราคาดีขึ้นแน่ๆ เพราะดูจากแผนงานผังเมืองแล้วเนี่ย เครือเซ็นทรัลก็กำลังลงทุนตั้งจุดศูนย์รวมเมกะโปรเจกต์ mixed use ขนาดใหญ่ จนกลายเป็นทำเลที่น่าจับตามองสุดๆไปเลยครับ เพราะจะมีแหล่งออฟฟิศเพิ่มมากขึ้น แหล่งทำงานเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงว่าความต้องการที่พักก็จะมากขึ้นตามด้วยนั่นเอง และยิ่งชัวร์เข้าไปใหญ่ เพราะว่าทำเลนี้ติดหนึ่งในสิบทำเลที่คนค้นหาในเว็บ DDproperty มากที่สุดด้วย ลองเข้าไปค้นหากันดูนะครับ จะซื้อจะเช่าจะขายมีหมด จะคอนโด high-rise low-rise บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ อพาร์ตเมนต์ ตึกแถว ชอบแบบไหน ถนัดแบบไหน ลงทุนแบบไหน อยากอยู่แบบไหนก็มีครบครับ โอเคครับ ก่อนลาคลิปนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูทำเลสาย hangout ยอดนิยมของที่นี่กันครับ ซึ่งติดห้าแยกแนวรถไฟฟ้ากันไปเลย เมาไม่ขับกลับตรงเวลา ร้านเก๋ๆนี่เพียบนะครับ สายเพื่อนฝูงยามค่ำคืนเนี่ย ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ไปขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คอแห้งอย่างที่กล่าวไปนะฮะฮัลโหล
อยู่ไหนอ่ะ
เออ อยู่แถวโซนดื่มห้าแยกลาดพร้าวอ่ะ
พ่อ กลับบ้าน
เออ ครับ อยู่ที่ที่คุณชอบ ในทำเลที่ใช่ คิดหาบ้านใหม่ คิดถึง DDproperty